ปธมการบทที่สิบเอ็ดฮอบาเบลคนทั้งหลายทั่วโลกพูดภาษาเดียวกันและมีศัพ์สำเนียงเดียวกันเมื่อพากันอพยพไปที่ตวนออกก็พบทุ่งราบในดินแดนชินาจึงตั้งหลักแหล่งอยู่ที่นั่นแล้วต่างคนต่างก็พูดกันว่ามาเถิดเราจงทำอิฐเผาให้สุกแข็งเขาจึงมีอิฐใช้ต่างหินและมียางมาตอยใช้ต่างปูนสอ เขาทั้งหลายจึงว่ามาเถิดเราจงสร้างเมืองขึ้นและก่อหอให้ยอดเทียมฟ้าให้เราทำชื่อเสียงไว้มิฉะนั้นเราจะต้องกระจัดกระจายไปทั่วพื้นแผ่นดินพระเจ้าเสด็จลงมาทอดพระเนตรเมืองและหอที่มนุษย์ก่อสร้างขึ้นนั้นและพระเจ้าตรัสว่าดูเถิดคนเหล่านี้เป็นชนชาติเดียวมีภาษาเดียว นี่เป็นเพียงเบื้องต้นของสิ่งที่เขาจะทำและเขาตั้งใจจะทำอะไรก็ทำได้ทั้งนั้นมาเถิดเราจงลงไปทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายต่างกันไปอย่าให้เขาพูดเข้าใจกันได้พระเจ้าจึงทรงทำให้เขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วพื้นแผ่นดินคนเหล่านั้นก็เลิกสร้างเมืองน,นั้นเหตุนี้จึงเรียกเมืองน,นั้นว่าบาเบล เพราะว่าที่นั่นพระเจ้าทรงทําให้ภาษาของเขาวุ่นวายไปและพระเจ้าทรงทําให้พวกเขาก็จัดกระจายไปทั่วพื้นแผ่นดินเชื้อสายของเชมต่อไปนี้เป็นเชื้อสายของเชมเมื่อเชมมีอายุได้ร้อยปีก็มีบุตรชื่ออารปพักชาต์หลังน้ําท่วมสองปีตั้งแต่เชมมีบุตรคืออารปักชาต์แล้วก็มีอายุต่อไปอีกห้ารปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื่ออารักชาติมีอายุได้สามสิบห้าปีก็มีบุตรชื่อเชลาตั้งแต่อารักชาติมีบุตรคือเชลาแล้วก็มีชีวิตต่อไปอีกสี่ร้อยสามปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเมื่อเชลามีอายุได้สามสิบปีก็มีบุตรชื่อเอเบอร์ตั้งแต่เชลามีบุตรคือเอเบอร์แล้วก็มีชีวิตต่อไปอีกสี่ร้อยสามปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน เมื 999, ่อเอเบอร์มีอายุได้34ปีก็มีบุตรชื่อเปเล็กตั้งแต่เอเบอร์มีบุตรคือเปเล็กแล้วก็มีชีวิตต่อไปอีกได้430ปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเมื่อเปเล็กมีอายุได้30ปีก็มีบุตรชื่อเรอูตั้งแต่เปเล็กมีบุตรชื่อเรอูแล้วก็มีชีวิตต่อไปอีก209ปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเมื่อเรอูมีอายุได้สาปี ก็มีบุตรชื่อเซรุกตั้งแต่เรอูมีบุตรคือเซรุกแล้วก็มีชีวิตต่อไปอีก207ปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเมื่อเซรุกมีอายุได้30ปีก็มีบุตรชื่อนาโฮตั้งแต่เซรุกมีบุตรคือนาโฮแล้วก็มีชีวิตต่อไปอีก200ปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเมื่อนาโฮมีอายุได้29ปีก็มีบุตรชื่อเทรา ตั้งแต่นาโฮมีบุตรคือเทราแล้วก็มีชีวิตต่อไปอีก209ปีมีบุตรชายหญิงอีกหลายคนเมื่อเทรามีอายุได้70ปีก็มีบุตรชื่ออับรามนาโฮและฮารานเชื่อสายของเทราต่อไปนี้เป็นเชื่อสายของเทราเทรามีบุตรชื่ออับรามนาโฮและฮารานฮารานก็มีบุตรชื่อโลดส่วนฮารามสิ้นชีวิต ก่อนเทราผู้เป็นบิดาในแผ่นดินที่ตนบังเกิดคือเมืองเออของชาวเกรเดียอับรามกับนาโฮต่างก็ได้ภรยาภรยาของอับรามชื่อสลา,ายภรยาของนาโฮชื่อมิลคามิลคาเป็นบุตรีของฮารานฮารานเป็นบิดาของมิลคาและอิสคาฝ่ายนางสา,ายนั้นเป็นหมันหามีบุตรไม่เทราก็พาอับรามบุตรของตนกับโรหล้านชาย คือบุตรของฮารานและหนังสารายบุตรสะใภ้คือภรยาของอับรามออกจากเมืองเออของชาวเกลเดียจะเข้าไปในแผ่นดินคณะอันแต่เมื่อเข้าทั้งหลายมาถึงเมืองฮารานแล้วก็อาศัยที่นั่นรวมอายุเทราได้205ปีเทราก็สิ้นชีวิตในเมืองฮาราน